กราบสวัสดีชาว FC Mobile ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ททุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเสริมทัพเสริมทีมกันนะครับ เราจะไปแลกเชฟเชนโก้นะครับในหน้ากิจกรรมแลกแต้มลีกกันนะครับ เพื่อเสริมทีม แล้วก็จะมีตำแหน่งอื่นๆด้วยนะครับ ที่เรากำลังจะเสริมทีมก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีตำแหน่งไหนกันบ้างครับ ก่อนที่ไปรับชมนะครับ ฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน คุกกี้แลนด์ช๊อป เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง คุกกี้แลนด์ช๊อป เท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เราตั้งใจที่จะมาเสริมทัพเสริมทีมนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ ก็จะมาจาก Star Pass นะครับ ก็จะเป็นเบคเคนบาวเออร์นะครับผมนะ ตำแหน่งเซนเตอร์เม็ดแดง โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับ ณ ปัจจุบันนะครับก็คือผมได้เอาเข้าทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เลยนะ ก็ตีขึ้นเป็นเม็ดส้มแล้วก็ train ค่าพลังเต็มนะครับนะ train เต็ม สามสิบ เลย ฝีเท้านะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม นะครับ แล้วก็ค่าพลังการตั้งรับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า สภาพร่างกายอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม นะครับ บอกเลยว่าดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้เนาะผมแล้วก็ในส่วนของรางวัลนะครับนะสิ้นสุดอของ Star Pass นะครับ ตรงนี้นะ ผมได้เป็น เลลี่คิงนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ เพิ่มมาอีกหนึ่งตัว ก็ถือว่าดวงดีมากๆครับ เราได้จาก Star Pass นะครับ แล้วก็ตัวที่สามครับ เดี๋ยวเราจะพาไปแลกเปลี่ยนแต้มลีกกันนะครับผมอ่ะโอ้โห ในส่วนของหน้ากิจกรรมแพ็คนะครับ บอกเลยว่าน่าเปิดมากๆนะครับ แจกแต้มชิ้นส่วนเยอะมากนะครับเนี่ยสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจเติม FC Point นะครับ นี่เลยนะครับ หกพัน FC Point นะครับ สนใจเติมเกมนะครับ ร้าน Cookie Land Shop ยินดีให้บริการนะครับ สามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปทักไปสอบถามรายละเอียดกับทางร้านได้เลยนะครับ บอกเลยว่าราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ แล้วก็ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝากกันไว้ด้วยนะครับผม ในส่วนของหน้าแพ็คต่างๆ ก็ตามนี้เลยนะครับนะ ก็ยังคงวนเวียนอยู่ในส่วนของกิจ ที โอ ที เอส อยู่นะครับผมนะ ยังมีเสริมเข้ามานะครับ โอ้โห นะ ตามนี้เลย แต่ว่าราคาเนี่ย พวกตัว Ultimate ยู ที โอ ที เอส นะครับ ราคาก็ค่อนข้างที่ยังตึงอยู่นะ ราคาไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะ พวกตัว โอ อาร์ หนึ่งร้อยเก้า นะครับผม มา ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการแลกนะครับ เชฟเชนโก้นะครับ แล้วก็จะตีบวกเข้าทีมนะครับ ไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าเราเอาเข้าทีมเนี่ยสองตัวที่เป็น โอ อาร์ หนึ่งร้อยสิบ จะสามารถขึ้น โอ อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า ได้หรือเปล่าครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ จะทำการแลกเปลี่ยนแล้วนะครับผม นักเตะดาวเด่น Limited League นะครับผม ไปครับ วอล์กมาแล้วนะครับ โอเคครับ ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะสำหรับเชฟเพนโก้นะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบ ครับ ได้มาทั้งหมด สาม ตัวแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของรางวัลในส่วนของ FC Point ที่เราได้มาจาก Star Pass เนี่ย เดี๋ยวผมจะ พาไปรับชมกันนะครับนะ เมื่อวานผมได้ทำการเปิดแพ็คในร้านค้านะครับ ก็เดี๋ยวเราจะตัดคลิปไปให้กับพี่ๆน้องได้รับชมว่าเราเปิดได้อะไรบ้างนะครับ ผมปลด pass ทั้งหมดสอง Star Pass ด้วยกันนะครับ จะเป็น pass หลักแล้วก็ pass รองนะครับ ก็เดี๋ยวเราพาไปรับชมกันเลย ว่าเราจะได้ตัวไหนเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดแพ็คในร้านค้ากันเลยดีกว่านะครับ จะมี FC Point ทั้งหมด สามพัน FC Point ครับ จะเปิด หนึ่งพัน FC Point แพ็คแรกนะครับ ตรงนี้จะการันตี OVR หนึ่งร้อยเจ็ด ถึง OVR หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ OVR เท่าไหร่นะครับ สเปนนะครับ อาร์ บี มาดริดครับ กาบาคาวหรือเปล่า OVR หนึ่งร้อยสิบ เรียบร้อยครับผม ได้เป็นกาบาคาว OVR หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ตำแหน่ง อาร์ บี นะครับ ถือว่าแพ็คแรกครับ ดวงดีนะครับ แพ็คแรกดวงดี ก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ ตอนนี้เราเหลืออยู่อีก สองพัน FC Point นะครับ ก็จะเลือกเปิด แพ็คที่แบบคุ้มที่สุดนะครับ ต้องเลือกเอาแบบคุ้มที่สุดนะ ตอนนี้ อี เอ ก็เอาแพ็ค ที โอ ที เอส นะครับ เข้ามาให้เปิดนะ ถ้าใครเปิดก็น่าจะขายได้กำไรอยู่นะ ต่ำๆก็น่าจะประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย เอ็ม นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดเป็นการันตี OVR หนึ่งร้อยหก นะครับ ตรงนี้ ห้าร้อย FC Point ครับ จากการันตีตั้งแต่ OVR หนึ่งร้อยหก ถึง OVR หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ มาดูว่าเราจะได้ OVR เท่าไหร่นะครับ วอล์กมาแล้วนะครับ โอ้โห เซอร์เบีย ซี บี ไม่ได้ลุ้นเลยนะครับทุกคน OVR หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ อ่า ก็เก็บเอาไว้แลกแต้มชิ้นส่วนนะครับ ต่อไปนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย FC Point นะครับ ครั้งสุดท้ายครับ เราจะเปิดการันตีทั้งหมด สิบ ใบนะครับ มาลุ้นกันว่าเราจะได้ OVR หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หลุดมาสักหนึ่งตัวหรือเปล่านะครับ มาลุ้นกันนะครับ มาลุ้นกัน แล้วก็แตะเพื่อเปิดครับ วอล์กมาแล้วนะครับ สเปนอีกแล้วครับ ซี ดี เอ็ม อินเตอร์ไมอามี่ครับ เอ่อ วูสเกตหรือเปล่า โอเค วูสเกต OVR หนึ่งร้อยเก้า นะครับ แล้วก็ข้างใน ได้ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยแปด เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับที่เหลือก็ตัวอะไหล่ล้วนๆเลยนะครับโอเคก็สำหรับ การเปิดแพ็คในร้านค้าครับ สามพัน เอ เอฟ ซี Point ครับก็ตามนี้เลยนะครับผมนะ ก็ได้ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบ มาหนึ่งตัวนะครับ ต่อไปครับเดี๋ยวเรามาเปิดแพ็ค สี่พัน เพชรแดงกันนะครับปิดท้าย อี พี นี้กันแล้วกันนะครับ โอ้โหกิจ แผ่นเสียงนะครับ ซี เอ็ม โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสาม นะครับอ่ะก็เพียงเท่านี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับนะสำหรับการเปิดแพ็คครับผม โอเคครับก็สำหรับ เปิดแพ็คในร้านค้านะครับเราก็ได้กาบาคาวเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวครับเป็นตำแหน่ง อาร์ บี นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาจัดทีมกันก่อนนะครับนะว่าเราได้ตัวไหนกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับมาที่แผนหลักของเราครับ สี่สามสาม Holding นะครับ สี่สามสาม Holding เนาะก็ เดี๋ยวเรามาจัดทีมกันนะครับก็ในส่วนของ ตูรามนะครับนี่เราจะเอากาบาคาวเข้ามายืนแทนนะครับผมนะ แล้วก็เลลี่คิงอ่ะเลลี่คิงมายืนแทนเฟอร์โดเฮียโร่นะครับ อยู่ไหนเอ่ยอ่ะอยู่นี่นะครับ รู้สึกว่าตอนนี้นะครับกองหลังของผมเนี่ยสำรองก็คือมีเยอะมากเลยนะครับสำรองมีเยอะมากนะ แล้วก็ตำแหน่งกองหน้า เอ ที ครับจะเอามายืนแทนเอาไม่ยืนแทนดีกว่านะครับเดี๋ยวเราจะเอามาใส่เป็นตัวสำรองนะครับ แล้วก็จะเอาเชฟเชงโก้ ตีบวกแล้วก็ยืนเป็นหน้าเป้านะครับ นี่ เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ก็เข้ามาทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันนะครับที่เป็น โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบ ครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้น ตีในส่วนของเชฟเชงโก้ก่อนนะครับผมนะ มา เราจะตีขึ้นเป็นเม็ดส้มเลยนะครับ มัสเคน่าจะพอนะครับผมมา ถ้าเป็นไปได้ผมจะตีแบบว่าเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็คือจะไม่ตี สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ รอบนี้จะเน้นความชัวร์ไว้ก่อนนะครับ เม็ดน้ำเงินแล้วนะครับต่อไปจะเป็น เม็ดม่วงนะครับเม็ดม่วงนี่ตีค่อนข้างยากนะครับ อ่าขึ้นนะครับผม เป็นเม็ดม่วงแล้วนะครับต่อไปนะครับผมมีตัวอะไรที่เป็นเม็ดน้ำเงินอยู่นะครับ ไม่แน่ใจว่าอยู่ไหนนะทุกคน ไม่เห็นนะ อ่ะไม่เป็นไรครับ ขึ้นไหมทุกคน เอาไม่ขึ้นนะครับอ่าเราจะใช้ห้าตัวเลยนะครับ เพื่อที่จะขึ้นแดงนะครับผมมา ขึ้นมาแล้วนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับแล้วก็จะเป็นเม็ดส้มนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ จัดไปครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รู้สึกว่าเปลืองเหลือเกินนะครับไป ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับผมมา ตัวแรกนะครับที่เราได้ทำการตีบวกนะครับ ทำการอัพ skill ก่อนนะครับ ผมจะอัพเป็นความคล่องแคล่วนะครับความคล่องแคล่วสามนะครับแล้วก็การโต้กลับแล้วก็เป็นในส่วนของการยิงนะครับการทำประตู อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวแรกของเรานะ ค่าพลังก็ตามนี้เลยนะครับยังไม่ train นะครับฝีเท้าหนึ่งร้อยสามสิบสามนะครับการยิงอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าการส่งบอลอยู่ที่เก้าสิบหกการเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสามสิบสภาพร่างกายหนึ่งร้อยสามเท้าก็ห้าสิบสี่นะครับค่าพลังงานสี่ดาวครึ่งทัช skill สี่ดาวนะครับสามารถยืน อาร์ ดับเบิลยู ได้ด้วยนะครับผมนะสำหรับเชฟเชนโก้นะครับ ตัวที่สองนะครับ ผมจะเลือกตีเป็น ตัวไหนดี เลลิคิงเหรออ่ะเป็นอ่าเลลิคิงก่อนก็แล้วกันนะครับส่วนกาบะขาวน่าจะเก็บไว้ก่อนนะครับยังไม่ตีก็แล้วกันนะครับ ตัวที่สองของเรานะครับที่ทำการตีบวกมา จะพยายามประหยัดมาสเคให้ได้มากที่สุดนะครับ โอ้โหไม่ขึ้นนะทุกคน โอเคครับขึ้นเม็ดม่วงได้แล้วนะครับ ต่อไปก็จะใช้เป็นห้าตัวนะครับห้าตัวเอาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชัวร์ๆนะครับ นี่เลยครับ ต่อไปก็จะใช้เป็น เก้าตัวกันแล้วกันนะครับเก้าตัว เกือบบทอะทุกคน ก็น่าจะได้ประมาณนี้นะถ้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตีไม่ขึ้นนี่บอกเลยว่าดวงซวยมากๆเลยนะครับไปครับ โอเคขึ้นได้นะครับ เรียบร้อยนะครับผม เราก็สามารถตีเม็ดได้นะครับต่อไปก็อัพ skill นะครับเป็นตั้งรับแล้วก็เซนเตอร์แบ็กตัวหยุดเกมแล้วก็เป็นสภาพร่างกายนะครับตามนี้เลยนะครับเราก็เสริมทีมไปทั้งหมดสามตัวด้วยกันนะครับที่เป็น โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบ ณตอนนี้นะส่วนกาบาคาวนะครับจะเก็บไว้ก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาจัดทีมคร่าวๆนะครับเป็นทีม โอ วี อาร์ สูงสุดของเรานะครับมาดูว่าจะขึ้นหนึ่งร้อยสิบห้าได้หรือเปล่านะครับ เลดลี่คิงนะครับนี่ ได้ไหมทุกคน โอเคหนึ่งร้อยสิบห้าได้ไปที่ร้อยแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะที่เราเสริมทีมแบบคร่าวๆนะครับจะได้มาทั้งหมดสามตัวนะครับณตอนนี้เลยนะส่วนตัวอื่นตำแหน่งอื่นๆนะครับเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับนะสำหรับกาบาคาวก็ เก็บไว้ก่อนนะแล้วก็ในส่วนของแต้มชิ้นส่วนนะครับในหน้ากิจกรรมนะครับในหน้ากิจกรรม ตอนนี้คือผมมีแต้มชิ้นส่วนอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ คือเพียงพอต่อการแลกเปลี่ยน โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งตัวแน่นอนนะครับซึ่งผมจะทำการแลกเปลี่ยนในส่วนของสัปดาห์สุดท้ายนะครับสัปดาห์ที่สามนะครับที่จะทำการแลกเปลี่ยนก็คือตำแหน่งที่ต้องการเนี่ยจะเป็น อาร์ ดับเบิลยู แล้วก็กองกลาง ซี เอ็ม เท่านั้นนะครับในส่วนของ ซี เอ็ม เนี่ยผมอาจจะทำการซื้อในตลาดนักเตะนะครับตามนี้เลยนะครับผมนะโอเคก็เอาเป็นว่าแต้มชิ้นส่วนเก็บสะสมไว้ก่อนเดี๋ยวเรามารอดูในส่วนของสัปดาห์ที่สามครับว่าจะสามารถแลกได้ตัวไหนครับในส่วนของการเสริมทัพเสริมทีมนะครับ ยังมีแต้มชิ้นส่วนให้แลกอยู่นะครับเนี่ย ยังเหลือในส่วนของ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเก้า อีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมยังไม่ทำการแลกเปลี่ยนนะครับก็คือจะเก็บไว้ก่อนนะครับโอเค แล้วก็เดี๋ยวเราพามาดูในส่วนของกิจกรรมสลาตันนะครับผมว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับตรงนี้ก็หลายๆคนอาจจะทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครทำรอบแรกนะครับผมในส่วนของบทที่หนึ่งเนี่ยทุกๆคนนะครับจะได้ตำแหน่ง จี เค นะครับเดี๋ยวเราเลื่อนมาดูว่าตำแหน่ง จี เค อยู่ตรงไหนนะครับ ตรงนี้ไหมอ่าไม่ใช่นะครับบทนำในหน้าบทนำนะครับที่จะได้รับนะครับถ้าเกิดว่าใครทำหมดในส่วนของรอบแรกนะครับก็คือจะได้ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด เม็ดแดงหนึ่งตัวแล้วก็เป็นโลโก้สติกเกอร์นะครับนะ แล้วก็นี่เลยนะครับนะพิเศษเฉพาะโหมดฝันร้ายนะครับถ้าเกิดว่าใครทำครบหมดแล้วก็สามารถรับสลาตันนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยแปด ตำแหน่ง จี เค ผู้รักษาประตูได้เลยนะครับก็ตามนี้นะครับผมก็ยังไม่ได้ทำกิจกรรมเลยนะครับก็ตามนี้นะสำหรับเรื่องสลาตันนะครับสำหรับตำแหน่งกองหน้าทั้งหมดสามตัวเนี่ยก็คือจะแบ่งแยกนะครับเป็น ค่าพลังในแต่ละตัวนะครับจะถนัดการยิงจะถนัดความคล่องแคล่วหรืออาจจะเป็นถนัดเรื่องการส่งบอลนะครับนะสำหรับทั้งหมดสามตัวเนี่ยจะแบ่งแยกนะครับค่าพลังต่างๆไปในแต่ละตัวนะครับก็ รอดูในส่วนของบทสุดท้ายนะครับที่จะได้รับกันนะโอเคสำหรับเรื่องสลาตันนะครับก็ตามนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของโหมดคู่แข่งดิวิชั่นนะครับตอนนี้ก็สามารถขึ้นแชมเปี้ยนได้ทั้งหมดสามโหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับระยะเวลาก็เหลืออีกสามสิบสองวันนะครับตอนนี้ผมจะทำการนะครับเล่นในส่วนของ สี่หนึ่งสองหนึ่งสอง Narrow ในโหมดผู้จัดการทีมครับเพื่อที่จะหาเทคนิคมาแจกให้กับทุกๆคนนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับในส่วนของโหมดอื่นๆก็ถ้าเกิดว่าใครมีอะไรสงสัยก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับก็ตามนี้นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับ อี พี นี้เราก็สามารถเสริมทีมได้ OVR หนึ่งร้อยสิบห้า แล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับ ก็รอดูต่อไปว่าเราจะสามารถขึ้น OVR หนึ่งร้อยสิบหก ได้หรือเปล่านะครับ หรือพี่น้องท่านใดนะครับที่ขึ้น OVR หนึ่งร้อยสิบหก ได้แล้วนะครับ คอมเมนต์บอกมาหน่อยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ หรือพี่น้องท่านใดที่สนใจเติมเกมครับ ฝากร้าน Cookie Land Shop กันด้วยนะครับ และบริการเติมพาร์ทเติม FC Point หรือจะเป็นแพ็คต่างๆนะครับ สามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปทักไปสอบถามรายละเอียดกับทางร้านได้เลยนะครับ บอกเลยว่าราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้ขอบพระคุณมากครับ